สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผมวันนี้มารีวิวเสียงแล้วก็การใช้งานนะครับผมของ roctary นะครับผมแบรนด์ nux นะครับผมค่ายนี้ก็เป็นค่ายจีนมาแรงอีกค่ายหนึ่งนะครับผมที่ไม่หยุดพัฒนาเลยนะครับผมช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ผลิตออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเรามาดูตัว Housing กันเลยละกันนะครับผมครับ Housing นะครับเป็นสีน้ำตาลกึ่ง lucite นะครับผมแล้วก็มากับ2 footswitch นะครับผมภาค Input Output เขาเนี่ยจะมี1 Input ครับผมแล้วก็มีรูเสียบ Expression Pedal ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น2 Output นะครับผม เป็นสเตอริโอนะครับขาออกนะครับผมแล้วก็อันนี้มีช่องเสียบ USB port ให้นะครับผมอันนี้ไฟเข้า 9 โวลต์นะครับผม control นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม control มี8 control นะครับผมแล้วก็1 selector นะครับผมอันนี้เป็น LED นะครับ LED ตรงนี้สวยเลยครับผม2 LED ตรงนี้นะครับผมเป็นเปิดปิดบายพาสนะครับแล้วก็เป็นลูกเล่นของเขาอีก 1 จุดนะครับตรง fast นี่นะครับผมครับให้เรามองอย่างนี้นะครับในภาค control เนี่ยข้างบน2ตรงเนี้ย เป็น octave นะครับผมก้อนเนี้ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมบอกนิดนึงก่อนก็คือเป็น octave นะครับผมแล้วก็มี drive ให้ด้วยนะครับมีเสียงแตก overdrive ให้ครับผมแล้วก็มีเสียง rotary ให้เล่นด้วยนะครับผมเสียง rotary เนี่ยผมจะเท้าความนิดนึงนะครับผมเสียง rotary เนี่ยมันเกิดจาก ลำโพงนะครับผมเกิดจากลำโพงเอามาหมุนนะครับผมแบบว่าตอนเราเปิดเสียงเข้าไปเนี่ยเล่นกีตาร์ไปเนี่ยแต่ลำโพงดอกลำโพงเนี่ย มีการหมุนมันก็จะเกิด sound อีกแบบหนึ่งนะครับผมจะเกิด sound วิงวิงหมุนหมุนนะครับผมครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งปรับให้หมุนเร็วเท่าไหร่ sound ก็จะ มีความถี่เยอะขึ้นนะ control เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นของเสียง rotary นะครับผมอันนี้เป็น drive นะครับผมเป็นเสียงแตกเราสามารถเปิดหรือปิดใช้งานก็ได้นะครับอันนี้เป็นเลเวลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาต่อการใช้งานกันดูนะครับผม ผมเริ่มจากบายพาสนะครับผม เสียงไม่ธรรมดานะครับผม ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ภาค drive ก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้นะครับผม ครับผมเสียง overdrive ที่ให้มาก็โอเคอยู่นะครับผม ครับตรงนี้เป็น selector ตัวนี้ครับผมมันเป็นตัวเปิดปิด octave นะครับผม ลองปิดได้ก่อน ครับผมลองเปิดใช้ octave ดูก่อนครับผมตอนนี้ผม selector ครับตรงค่า octave เนี่ยนะครับผมมันจะมีบวก1 octave กับลบ1 octave นะครับผมตรงนี้มันจะเป็น volume นะครับผม ว่าเราจะเปิดใช้ octave ขาบวกขึ้นหรือว่าจะลบลงนะครับผมถ้าสมมติตรงนี้ผมเอาบวกเอาลบลงนะครับตรงมี ค่า octave เนี่ยก็คือมันจะเป็นเสียงวิ่งคู่นะครับถ้าเราเปิดหมดเลย2อันเนี่ยมันจะ เป็นเสียงวิ่งคู่ระหว่างคู่ต่ำกับคู่สูงวิ่งคู่กับเสียง กีตาร์นะครับผมตอนนี้เราเปิดจากเสียงต่ำก่อน เพื่อนๆจะได้ยินเสียง2เสียงนะครับเป็นคู่ octave ต่ำเนี่ยวิ่งคู่มา ตอนนี้เราจะเปิด คู่บวกด้วยนะครับผม ถ้าเราจะเอาแต่เสียงสูงเราก็ปิดเสียงต่ำก็ได้ครับผม ครับตรงกันข้ามนะครับถ้าเราจะเอาแต่คู่ octave ต่ำเราก็เปิดแต่ volume octave ต่ำนะครับผม ถ้าเราจะเอา2อันก็เปิดคู่เลยครับผม เปิดไดลองเปิดไดดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม overdrive ผมจะเปิดไว้ กลางๆแล้วกันนะครับผม ครับคราวนี้เรามาดูภาค rotary นะครับข้างล่างก็เป็นภาค rotary แล้วนะครับผม slow ตรง fast เนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งสนใจกับมันนะครับเราดูที่ slow ก่อนนะครับผม มันจะเป็นตัว ผมปิดเสียงแตกก่อน ตอนนี้ผมปิด octave แล้วก็ปิดเสียงแตกนะครับผม ตรงนี้ครับผมตรง slow ตรงเนี้ย มันคือค่า ถ้าเป็นลำโพง rotary เนี่ยก็คือเหมือนเปิดให้มันวิ่งไว้เรื่อยๆเนี่ยจะให้มันวิ่งประมาณไหนในช่วงที่ไม่ได้ทำงานนะครับผม สมมติผมเปิดไว้ที่นี้นะไว้ที่ประมาณเที่ยงนะครับผม ครับผมคราวนี้ fast ผมอัดสุดเลย fast เนี่ยมันจะทำงานคู่กับปุ่มนี้นะครับผมเวลาเราเหยียบใช้งานนะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ มันเร็วขึ้นเห็นไหมครับผมไอ้ข้างบนเนี่ยฮะมันก็คือค่าตรง fast ที่ผมตั้งไว้นะครับผม อันนี้เราเอา fast ออกมันจะค่อยๆหมุนช้าลง ตรงนี้ถือว่าจำลองออกมาได้ดีมากนะครับผมจำลองไอ้ rotary นะครับผมเพราะว่าอย่างที่เกริ่นมาในตอนหัวคลิปเลยว่าเสียง rotary เนี่ยมันเกิดจากลำโพงหมุนนะครับผมก็คือมันจะต้องหมุนตลอดโดยใช้ค่า slow เนี่ย control ไว้ก่อนแล้วก็ fast เนี่ยเหยียบเพื่อให้มันหมุนเร็วขึ้นนะครับผมก็ตั้งเอานะครับว่าจะให้มันหมุนเร็วระดับไหนโดยใช้ปุ่มนี้ control นะครับ กดออกก็มันก็จะค่อยๆหมุนลงช้าลง ครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คราวนี้มันมีเบรกได้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราเหยียบคู่เนี่ยมันจะเบรกนะครับผมลอง เปิดให้มัน fast ก่อน มันจะค่อยๆหมุนช้าลงเพื่อนๆเห็นไหมครับ จนถึงเกือบหยุดนะครับผม แล้วก็หยุดครับผมถ้าเราปล่อยนะครับผม มันก็เป็นการเหมือนหยุดลำโพงให้มันหยุดวิ่งนะครับผม แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ ถือว่าเขาทำปุ่ม control ไอ้ภาค rotary เนี่ยการคุมหมุนช้าหมุนเร็วเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดีครับผม ครับแล้วก็คราวนี้มาดู bass and horn นะครับผม ถ้าเราหมุนมาด้านเบสเยอะๆเนี่ยเสียง horn มันจะ ไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยมีเสียง ครับถ้าเรามาทาง horn เยอะๆ ครับผมก็จะออกลำโพงเยอะครับผมออก horn เยอะ ครับผมจะเปิดไว้ที่ประมาณเที่ยงแล้วกันครับผม แล้วก็ balance นะครับผม ตรง balance เนี่ยครับผมมันเหมือนกับการ blend นะครับผมก็คือ มันถ้าเกิดว่าเราหมุนมาสุดเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงกีตาร์ออกนะครับมันจะมีแต่เสียงของ rotary ออกนะครับผม ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงกีตาร์ ครับถ้าเราหมุนมาทางนี้ก็เป็นการผสมเสียง rotary เข้ามานะครับผม ครับการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับแบบที่เพื่อนๆที่ผมสาธิตเลยนะครับผมไม่ยาก ครับผมลองเปิดไดร์ขึ้นมาเล่นคราวนี้ผมจะเปิด octave ด้วย เปิด octave ด้วยนะครับผม เปิด3อย่างเลยนะครับผม ครับก็เป็นเอฟเฟกที่เล่นสนุกก้อนหนึ่งนะครับผมมีลูกเล่นให้ปรับเยอะดีครับผม ครับ ถ้าเราจะไม่เอา rotary เนี่ยเราก็ปรับค่า balance มันให้ปิดไปเลยครับผม มันก็จะออกแต่ octave กับเสียงแตกในภาคข้างบนนะครับผม balance นี่ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะ คุมเหมือนคุม volume นะครับผมของค่า rotary นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว roctary นะครับผม roctary and poly octave นะครับผมว่าก้อนเนี้ยเล่นสนุกแล้วก็ให้อะไรมา ค่อนข้างเยอะนะครับผมราคามือหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมเรียกว่าหยิบมาลองติดเล่นบอร์ดได้สบายนะครับผมกับราคาประมาณนี้นะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมถ้าผมมีของเนี่ยเดี๋ยวก็เหมือนเดิมเลยจะหยิบมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ